สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน Thitima Promsopha กับรายการกระบวนการคิดพิชิตฝัน แน่ หลายคนคงสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ แล้วไอ้กระบวนการคิดมันคืออะไร วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับกระบวนการคิดกันค่ะ กระบวนการคิดนะคะก็จะหมายถึงการคิดที่ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามลำดับขั้นตอน ต้องอาศัยทักษะการคิด หรือลักษณะการคิดจำนวนมากค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ อ้าว แล้วเจ้ากระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณเนี่ยคืออะไร กระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะก็คือกระบวนการคิดที่ต้องใช้เหตุผล โดยมีการหาข้อมูลการศึกษาข้อเท็จจริง หลักฐานเพื่อนำมาใช้ประกอบกับการตัดสินใจ แล้วนำหลักฐานที่ได้นะคะมาวิเคราะห์อย่างสมเหตุสมผล ก่อนจะตัดสินใจว่าควรเชื่อเรื่องนี้หรือไม่ควรเชื่อเรื่องนี้ค่ะ ส่วนประกอบของการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอนด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง การนิยามปัญหา สอง การรวบรวมข้อมูลสำหรับการแก้ไขปัญหา สาม การจัดระบบข้อมูล สี่ การเลือกสมมติฐาน และ ห้า การสรุปผลค่ะ สำหรับทักษะที่ใช้ในการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ก็จะมีด้วยกันสามทักษะใหญ่ๆด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง การคิดวิเคราะห์ สอง การคิดริเริ่ม และ สาม การคิดผสมผสานค่ะ ในส่วนของลักษณะการคิดนะคะ ก็จะมีด้วยกันอย่างหลากหลายค่ะ อาทิ การคิดลึกซึ้ง การคิดละเอียดชัดเจน การคิดอย่างมีเหตุผล การคิดกว้างขวางรอบคอบ การคิดไกล และการคิดดีคิดถูกทางค่ะส่วนปัจจัยเสริมนะคะที่มีผลต่อการคิดอย่างมีวิจารณญาณก็คือ หนึ่ง ความสามารถในทักษะการคิด สอง การระดมสมอง สาม ผู้คิดหรือผู้ร่วมคิดนะคะ ต้องมีความรู้ความสามารถที่กว้างขวาง และข้อมูลที่ใช้ในการคิดอย่างมีวิจารณญาณต้องมีความสมบูรณ์ค่ะ สำหรับปัจจัยสำคัญนั่นก็คืออุปสรรคของการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ก็จะมีด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง การเป็นคนมักง่าย มีปัญหา ก็จะแก้ไขปัญหาในภายหลังค่ะ สอง มีข้อมูลไม่สมบูรณ์ และต่อมานะคะ จะเป็นการยกตัวอย่างถึง การการพัฒนาทักษะการคิดนะคะ โดยตัวอย่างก็จะมีดังนี้ค่ะ นักศึกษาคิดว่าสาขาวิชาที่ศึกษา มีอาชีพอะไรเหมาะสมกับนักศึกษาหรือไม่ ถ้าเหมาะสมต้องเตรียมตัวอย่างไร จึงจะมีอาชีพที่เหมาะสมกับตนเอง จากโจทย์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเราเนี่ยต้องวิเคราะห์ว่าสาขาวิชาที่เราศึกษาเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้างที่เหมาะสมกับเรา และถ้าเราคิดว่าอาชีพนั้นเหมาะสมกับเรา เราก็ต้องตอบให้ได้ด้วยว่ามันเหมาะสมกับเราอย่างไรค่ะ ต่อมานะคะ กระบวนการคิดอย่างมีวิจารณญาณเนี่ยมีคุณค่าอย่างไร คุณค่าของการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ก็คือให้ผลของการคิดค่ะ เช่น การตัดสินใจ วิธีการแก้ปัญหาที่มีความรอบคอบ สมเหตุสมผล และมีคุณค่า หากเราใช้วิธีการแก้ปัญหาที่มีการคิดอย่างรอบคอบ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบ และสามารถผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำความรู้จักเรื่องการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไร การคิดนี้นะคะก็คือการคิดที่ใช้ในการแก้ปัญหา หลักการคิดก็คือการคาดคะเนคำตอบและการหาข้อมูลค่ะ โดยขั้นตอนของการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การกำหนดปัญหา สอง การตั้งสมมติฐาน สาม การค้นคว้ารวบรวมข้อมูล และ สี่ การสรุปผลค่ะ โดยทักษะการคิดในการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะมีด้วยกันสองทักษะใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง การคิดวิเคราะห์ และ สอง การคิดริเริ่มค่ะ สำหรับลักษณะการคิดนะคะ ก็จะมีอย่างหลากหลายและคล้ายคลึงกับการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ อาทิ การคิดอย่างมีเหตุผล การคิดดีคิดถูกทาง การคิดกว้างขวาง การคิดละเอียดชัดเจน การคิดไกล และการคิดลึกซึ้งค่ะ ต่อมานะคะสำหรับปัจจัยเสริมที่มีผลต่อการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความสามารถในด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สอง ความสามารถในทักษะการคิดและลักษณะการคิดที่เกี่ยวข้อง และ สาม ลักษณะนิสัยที่ส่งเสริมการคิดค่ะ และสำหรับอุปสรรคที่สำคัญของการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ นั่นก็คือความเชื่อที่ผิดค่ะ ที่คิดว่าวิธีการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นั้น ใช้คิดแก้ไขปัญหาได้แค่เฉพาะปัญหาทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะคะ แต่จริงๆแล้ว การคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราสามารถนำมาใช้คิดเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตต่างๆได้นะคะ ต่อมานะคะ กระบวนการพัฒนาการคิดอย่างมีวิจารณญาณเนี่ยสามารถทำได้โดยการสร้างสถานการณ์ที่เป็นการนำปัญหาในระดับที่ไม่สามารถใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งแก้ไขได้ หรือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถมองเห็นแนวทางการแก้ไขได้นะคะ ลักษณะเด่นของเหตุการณ์ที่เหมาะสมกับการติดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อาทิ ช่วงเวลาใดที่เหมาะสมในการรดน้ำต้นไม้ อันนี้เราก็สามารถนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาจับเพื่อแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือทำอย่างไรจึงจะทำให้เหรียญสิบบาทกลิ้งได้ไกลที่สุด อันนี้ก็สามารถนำการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาจับ แล้วก็แก้ปัญหานี้ได้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะสำหรับคุณค่าของการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ยได้คำตอบ กับเกี่ยวกับปัญหาที่เราต้องการคำตอบและต้องการแก้ไขนะคะ โดยการแสวงหาความรู้ที่ถูกต้องและมีความเชื่อมั่นสูง เราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยการคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งการแก้ปัญหาด้วยโดยการใช้คิดรูปแบบโดยการใช้การคิดรูปแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เป็นการแก้ปัญหาที่เกิดความยั่งยืนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากเกร็ดความรู้นะคะ เล็กๆน้อยๆให้กับคุณผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ